เดินทางไกลพี่เนาะรถไทก็เลยมาต้องได้หันหม่กลับมาหอดแล้วพี่นนองมาหอดบอตัดใหม่ เอากีหลอดไทยมาเธ<ะ>อเอาภาพามาเนี่ยขาปลาไหมเนาะตัดไหมต่อเขาพี่นนอะก็สบายดีพี่นนอะสุขคนเนาะ มื่อนี้เอามาหาตัดไม้เนาะมื่อนี้เนาะมาทีมงานสี่คนเนาะมื่อนี้เล็กหน่อยสองแล้วกับผู้ใหญ่สองเนาะมื่อนี้พาพี่น้องไปตัดไม,ม้น้นำกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเนาะว่าสิเป็นอะไร cúc mai nhai lý tụi này à tôi sư lù lên thì cứ mai nhang nó thôi à, phải lọ há à, bông mại nhang lọ bông mại tụi đây mình sư thả tụi đây mình sư hao cả tát ạ โออมามาพ่องัวขาเจ้าตายพี่เนาะซีมเมนเป็นเนี่ยในในป่านะไม่วันนี้ก็คือซีเมนแบบมานอนเมื่อคืนเนี่เนาะเห็นหอยงัวหลายโตอยู่คือซีเมนเป็นหมูแหละมเลือดออกเลือดออกทั้งด่างพี่เนาะ ชื่อซีเมนตายเมื่อคืนหรือว่าประมาณเมื่อเสาร์นี่แหละอยู่ในป่าหน้าใหม่แบบงวาาัวขจ้าลปอยตลอดนะแต่สิดได้งัวแม่แต่สิไดยอันนี้เนาะคอนเท่าสีขึ้นไป ตัดนําไม้เฮาก็ตัดไม้กายเสือไอ้ก็เนาะ

อยู่แคมเซพี่เนาะแค,แคมทางเซเนาะนี่อยู่นี่เป็นบอลเซ่น่อยกับเซ่ใหญ่มาจูใส่กันเนาะมาต่ำกันเซ่จำพร กับเซบางเฮียงเนาะเซละหาน้ำเนี่ยอยู่กันอยู่บ้านสองคอนเนาะใ <c oughs> ส่กุนะ๊กง่า็จี่นอะสามสามเปอะพี่เนอะสามเปอะ เฮ็ดยังพี่น้องอพนกินกระได้แทนอเห็ดอ,อันนี้โอ้ออกในอันนี้เนาะในคอนใหม่จะเป็นเห็ดอย่างเห็ดป่าเป็นเขาป่าพี่น้องสี่คน ตอนนี้มมนกาเที่ยงเท่ากับผักกินข้าวมีเปิ่งปลาแล้วปปก็ผู้ปลาเทียวมาผิดแ่บขนาดพี่น้องกินข้าวป่าแอบไม่มัน cào những bố giám đốc mắc kính học bà bà giám đốc hai mươi hai mươi năm hai mươi hai mươi năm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  hai không ้มพุ้นล่ะใช่มพุ้นล่ะกินแบบทหารเลยพี่เนาะกินแบบทหารแต่ข้าวตะกี้เนาะเห็นเราบางงวตายนั่งไหน มันเปลี่็นหกะวังนั่นเนาะไม่หสดน้หมดีนีมนตายมันเศร้านี่ยเลือดดังออกแต่ปากันยังอันคี้ว่าอยากไม่ไม่ะนะมมะพร้าวเนาลบุบไปบงตอนนั้น เอามาเบิ่งงัวตาอีกเทื่องเนาะลุงไรเพิ่นบ่ทันเห็นลุงไรเพิ่นบ่ทันเห็นได้พา่นมาเบิ่งเบ่งแล้วแบบนี้แต่มดแดงเต็มแล้วเนาะมื้อเช้านี้มื้อเช้านี้ยังบ่ทันมีหมดนะเลือดก็ยังเลือดก็ยังใหม่ๆมื้อเช้านี่กำลังเป็นตัว้องเสาจัะเป็นยังตายน้หมูกสาเหตุ มือเช้านี่เห็นแต,ต,ต่เลือดเต็มดังมันวิ่งเด้งไม่ปูหมดงามเลยที่ยองตี๋หมดงามบ่มันสูงก็หมดเดีดยดได้น่นะอยู่ในอุ้มอุ้มก่อไพ่มันนอนได้่นแคืไตายหนาวบัสหนาวไต่บ่ หลังจากที่เขากินข้าวแล้วเขาก็ไปตัดต่ออีเนาะไปตัดอีกจากสีหารามนี่นะเขาก็สดไดค้นออกไปไว้อยู่แคมทางแล้วก็ค้นขึ้นรถไทยแลวก็สิแกเมื่อเนาะโอ้โกกมาข้อใหญ่ พวกมะขอใหญ่พี่กายนี่เป็นดกบ่มันดกเออปีนี้เบิดแล้วเนาะปีนี้ยากบ่เด้อเอาตัวนี้เลยนี่ตัวมันเนิงออกมานี่

cái lâm môn lâm đây nổi ai không có gì áo thiếu sự thải bạn แล้ก็เอาขึ้นรถหน้าวันขึ้นรถแล้วก็เสียดเกี่ยวมื่อนะรอให้เติบพี่เอาเคือบ่ ก็ยิงอีกนิดหนึ่งเพื่อทำน้ำขาด